ปั่นจักรยานผ่านได้กลิ่นหอมค่ะ ก็เลยแวะดมดู เพื่อนจ๋า เอ่อ ไม้ชนิดนี้ ไม้ชนิดนี้จะเจริญเติบโตที่ที่บริเวณ หรือว่าเขตแห้งแล้งเนาะค่ะเนาะ ในเขตที่เป็นทะเลทรายจ้ะ แล้วทีนี้เอ่อ เมือง vestnes เขาเอาพันธุ์มาปลูก เพื่อที่จะจำลอง เอ่อสถานการณ์หรือว่าบรรยากาศให้เหมือนกับประเทศทางสเปนเนาะค่ะ เพราะว่าคนที่นี่จะจะไปเที่ยว holiday ที่สเปนกัน ไปเอาร้อนที่โน่นค่ะ เขาก็เลย เขาก็เลยจำลองมาค่ะ เขาจำลองมา เขาปลูกเป็นแถวยาวเลยเพื่อนแล้วทีนี้เขาทำที่ให้คนเดินเล่นเดินชมเห็นไหมคะ คนมาคนแก่มาเดินเล่นเดินชมมาพักผ่อน มาดูเรือมาเอาบรรยากาศ จ้ะ วันนี้ก็ร้อนอีกจ้ะเพื่อน อืม อ่า ตอนนี้ก็มาอยู่ในเมือง vestnes แล้วจ้ะ มาอยู่ในเมือง vestnes แล้ว เอ่อหอมดอกไม้ค่ะกลิ่นหอมมากๆเลย กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลยเพื่อน กลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนดอกขยอมบ้านเราเหมือนดอกพยอมบ้านเราอืม อ่า อ่าก็ปั่นจักรยานมาเหมือนเดิมแหละเพื่อน ปั่นจักรยานมา เพื่อนดูเด็กเด็กบ้านนี้อืมเขาแต่งตัวดีดีจ้ะมาดูค่ะอืม มาดูค่ะเพื่อน อุ้ยเห็นไหมคะ สวยมากลมพลิ้วอ่อนๆเพื่อนจ๋า อันดอกเขาไม่ดอกเขาไม่โตนะเพื่อนมาดูดอกเล็กๆดอกเล็กๆมันเดือดกลิ่นกลิ่นมันหอมเหมือนดอกพยอมบ้านเราอืมจริงๆเพื่อนไม่ได้พูดเล่น หอมแต่ว่าจะหอมอ่อนกว่าดอกพยอมบ้านเรา อืม จ้ะมาดูท่าเรือของเขาเนาะค่ะอันนี้มันจะอยู่เอ่อเขาจะปลูกอยู่ใกล้ท่าเรือค่ะ อ่า เออนี่เขาจำลองเห็นไหมคะเขาจะทำสวนหินเขาจะทำให้แห้งแล้งที่สุดเพื่อที่จะให้อ่าดอกไม้ชนิดนี้เจริญเติบโตเนาะอืมเอ่อมาดูดอกตูมเขาค่ะ ดูดอกดอกกับใบนี่จะจะเหมือนกันมากเลย เอ่อ แต่กลิ่นเขาส่ง กลิ่นหอมกลิ่นหอมของเขานี่จะบอกค่ะว่าเขามีดอกแล้ว ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆเราจะไม่เห็นดอกเขาดูสิคะเขาซ่อนไว้นี่แหละค่ะไอเหมือนกับเอ่อ เราจะเปรียบเทียบไปเหมือนเอ่อ เอ่อผู้หญิงเนาะค่ะเนาะอืม ผู้หญิงที่มีคุณสมบัติผู้ดีเนาะเขาก็จะเอ่อ เขาก็จะไม่ค่อยแสดงตัว แต่กลิ่นของเขาหอมชวนชมจ้ะ นี่ค่ะมาดูจ้ะเพื่อน สวยอะไรอย่างนี้สวยอะไรอย่างนี้เพื่อนจ้ะ ลมอ่อนๆจ้ะ โอ้ยมาเพื่อนมา อ่า วันวันนี้ วันนี้ว่างตอนกลางวันค่ะ ว่างตอนกลางวัน อ่าแดดมันจัดมันทำงานที่บ้านไม่ได้ นี่ค่ะเมือง vestnes จ้ะเพื่อน เมือง vestnes ไม่ใหญ่ไม่โตหรอกค่ะ แต่ผู้คนเขาดูสิคะ เออมัน ไม่ไม่อธิบายไม่ถูกค่ะ ดูเอาแล้วกันนะเพื่อนนะ จ้าขอบคุณมากๆค่ะ มาจบที่เอ่อ ภูมิประเทศสวยเนาะค่ะเนาะ ภูมิประเทศสวยท้องฟ้าแจ่มใส จ้ะเอ่อเรือ เรือจอดรอเจ้าของจ้ะพร้อมที่จะขับออกไปชมทะเลได้ทุกเมื่อนะคะ มาค่ะเพื่อน ใครมีเรือเอามาจอดตรงนี้นะคะ มาขอเช่าว่างอยู่สองที่จ้ะ จ้ะมาติดต่อได้นะคะ สวัสดีจ้า